ทุกคนอันนี้มันล่อตาล่อใจมาก <laughs> หนึ่งแถมหนึ่งด้วย เดี๋ยวผมซื้อมาลองให้ทุกคนดู นี่ <laughs> ขอลองสีเขียวก่อน เปิดเลย วู้ ข้างในเป็นงี้ อันนี้โหแพงนะเนี่ย มีรถของเล่นแบบว่า โอ้โห ถอยหลังอะถอยหลังแล้ววิ่งอะ แล้วก็ช็อกโกแลตช้อนตักนะครับ ราคาเต็มเป็นร้อยนะครับ แต่นี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็ตกอยู่ห้าสิบยังแพงเลย โห ไม่ต้องให้ลูกเห็นเลย นี่ข้างในเป็นงี้ อันนี้สิบบาทก็มีขายนะเซเว่นอะใช่ปะเคยกินอยู่ไม่รู้มันเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้ อืม ผมซื้อของลดราคามานะ แป้งมันจะนิ่มๆหน่อย อีกอันหนึ่งสีชมพูนะเหมือนกันเลย ไม่รู้มันหมดอายุป่ะเนี่ย อันนี้เป็นรถคันใหญ่ แล้วก็ขนมไม่รู้ว่าจะนิ่มๆเหมือนกันหรือเปล่า อ่า นี่ดูมีความหวัง น่าจะอร่อย โอ้ยไม่ต่างกันเลย เหมือนพอเขาเอาแป้งขนมปังมาใส่กับช็อกโกแลตแล้วมันอายุมันจะน้อยเนอะ ข้างในประมาณเนี้ยว่าอันนี้อาจจะดีก็ได้นะ เป็นรถไดโนเสาร์อะไตรเซราทอปส์ส่วนอันนี้ดูแบบเฉยๆอะก็พิจารณาเอาแล้วกันครับ จะซื้อหรือเปล่า